เราก็กำลังจะไปตลาดโรงเกลือนะคะ มาตลาดโรงเกลือค่ะพี่น้อง พาชมตลาดโรงเกลือนะคะ ตลาดโรงเกลือค่ะ วันนี้จะมาซื้อถุงเท้านักเรียนให้หลานนะคะ เลยมาดูที่ตลาดโรงเกลือนะคะพี่น้อง นี่ตลาดโรงเกลือนะคะ ตลาดโรงเกลือที่อรัญประเทศนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นที่เขาขายน้ำขายอะไรชาวกัมพูชานะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ตลาดโรงเกลือจ้า เมื่อก่อนไม่มีไฟแดงนะคะ เดี๋ยวนี้มีไฟแดงค่ะพี่น้อง รถมันเยอะขึ้นนะคะ รถเยอะก็เลยเนี่ยค่ะ เขาก็เลยทำไฟเขียวไฟแดงให้นะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ตลาดโรงเกลือเด้อจ้า โอ้ย ทุเรียนเต็มรถเลยค่ะ ขายทุเรียนเต็มรถเลย นี่นะคะพี่น้อง ตลาดโรงเกลือนะคะ ตลาดโรงเกลือจ้า นี่ค่ะ ตลาดโรงเกลือนะคะ รถก็จะประมาณนี้นะคะ ตลาดโรงเกลือจ้า เสื้อผ้ามือสองอะไร ไอ้นู้นไอ้นี่เยอะมากค่ะพี่น้อง มีทุกอย่างค่ะ ตลาดโรงเกลือนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ มีทุกอย่างค่ะ ตลาดโรงเกลือนะคะ ซอยไหนมันมีถุงเท้ารองเท้านะเก ลงซอยนี้ก่อนไหม เราจะไปดูถุงเท้านักเรียนนะคะ ไปดูถุงเท้านักเรียนจ้า ซอยนี้หรือซอยนู้นลูก อันนี้ซอยไหน ซอยธนาคารหรือซอยไหน ยายก็งงซอย ไปซอยหน้าก่อนดีกว่ามั้ง ไปซอยหน้าก่อนนะคะ ซอยนี้ก็มีค่ะ แต่ว่าเราจะไปซอยหน้าก่อนนะคะ นู่นนะคะ รถบรรทุกของนะคะ รถบรรทุกของไอ้นู้นไอ้นี้นะคะ ตลาดโรงเกลือเด้อค่ะ ตลาดโรงเกลือนะคะ วันนี้พามาเที่ยวตลาดโรงเกลือค่ะ
ได้ 2 นาทีแล้ว
เดินไป เนี่ยค่ะ ตลาดโรงเกลือนะคะ เมื่อก่อนคนเยอะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวนี้คนจะสั่งซื้อของซื้ออะไรก็สั่งทางออนไลน์นะคะพี่น้อง เดี๋ยวนี้คนก็จะไม่ค่อยมานะคะ คนจะสั่งเป็นกระสอบกระสอบแล้วก็เขาส่งไปเลยค่ะ ส่งทางไปรษณีย์บ้าง ส่งทางเคอรี่บ้างอะไรแบบนี้นะคะ ส่งรถบรรทุก 10 ล้อบ้างอะไรบ้างนะคะ นู่นนะคะ ที่ลงที่นอนเยอะแยะนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ นาดาก็จะเวียนดูนะคะ เวียนดูถุงเท้านะคะ ถุงเท้านักเรียนให้หลานนะคะ เดินไม่ไหวค่ะพี่น้องร้อนค่ะ อากาศร้อนมาก จะมีไหมคะซอยนี้ไม่มีก็จะไปซอยอีกซอยหนึ่งนะคะ ซอยที่ขายกระเป๋าขายนู้นในนี้นะคะ อันนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นผ้ามือสองนะคะเนี่ย อันนี้จะเป็นผ้ามือสองค่ะพี่น้องตลาดโรงเกลือเข็มใจโทรศัพท์ไปนู่นไปนี่ลูกหัดถ่ายเลย โอ้ยอันนี้ตลาดนะคะ เสียหายหมดค่ะนู่นนะคะพี่น้องน้ำท่วมค่ะคนเอากระเป๋าออกมาตากดูผ้านู่นนะพี่น้อง อันนั้นฝนตกนะคะ ฝนตกค่ะ ฝนตกน้ำท่วมนะคะ เขาเก็บไม่ทันค่ะเนี่ยค่ะ ความเสียหายนะคะ พี่น้อง โอ้ยเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ กระเป๋ากระเป๋าเสียหายหมดเลยนะคะ เป็นพื้นค่ะ เพราะน้ำมันท่วมนะคะ ฝนมันตกนะคะ ก็น่าสงสารพ่อค้าแม่ค้านะคะ พี่น้องนู่นนะคะพาเอาของเอาอะไรมาตากกันนะคะ พี่น้อง ฝนมันตกน้ำมันท่วมนะคะ แล้วก็พวกแม่ค้าก็เก็บขึ้นไม่ทันนะคะ พี่น้องเก็บไม่ทันนะคะ เนี่ยค่ะ ตลาดโรงเกลือนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ นู่นนะคะ มีหมวกมีนู่นในนี้นะคะ พี่น้อง คนไหนเก็บทันก็ไม่เปียกนะคะ เนี่ยค่ะ หมวก เนี่ยค่ะ หมวกสวยๆค่ะ พี่น้อง นาดาจะไปดูถุงเท้ารองเท้าเด็กนักเรียนนะคะไม่รู้อยู่ซอยไหนพี่น้องนาดาก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะโอ้หนูขยะเป็นกองค่ะ เป็นเสื้อผ้าเป็นกองนะคะ ที่เปียกน้ำนะคะ พี่น้องนู่นนะคะ มันเปียกน้ำนะคะ เพราะว่าพ่อค้าเขาเก็บไม่ทันนะคะ ฝนมันตกนะคะ ฝนตกแรงมากค่ะ นู่นนะคะ พอมันเปียกก็เอามาตากกันนะคะ เอามาตากกันค่ะ โอ้ยตายตายตายพ่อค้านางสงสารนะคะ คนมาขายของนะคะก็น่าสงสารค่ะ
5 นาทีแล้ว
โอเคก่อน stop ก่อน นี่นะคะ ตลาดโรงเกลือนะคะ พี่น้อง ตลาดชายแดนกัมพูชานะคะ ตลาดชายแดนกัมพูชาค่ะ นี่นะคะ พ่อค้าก็นู่นนะคะ ของเปียกหมดเลยพี่น้อง ตาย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 เป็นขยะเป็นกองเป็นกองเลยค่ะ รื้อออกมานะคะพี่น้อง นี่นะคะของขายเยอะนะคะพี่น้อง ของขายเยอะค่ะ นึ่งน่ะรองเท้าถุงเท้าใช่ไหมเข็ม
อืม
เดี๋ยวยายจอดรถตรงนู้นก่อนนะ โอเค
แค่นี้นะ ปิดคลิปนะ
ค่ะ ถุงเท้าค่ะพี่น้อง แพ็คละ 120 บาทนะคะ แพ็คหนึ่ง 120 บาทจ้า นี่นะจ๊ะ แพ็ค 120 บาทนะคะ แพ็คหนึ่งมี 12 คู่ใช่ไหม 12 คู่ 120 จ้า นี่นะคะ ของขายเยอะนะคะ มีทุกอย่างค่ะ เป็นรองเท้านะคะ นี่นะคะ ไปเข็ม ได้นะคะ ได้ถุงเท้าแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าห่มนะคะ ผ้าห่มเป็นแพ็คค่ะ ไม่ใช่ผ้าห่มนะ อันนี้เป็นเหมือนผ้าเช็ดหน้านะคะ ผ้าเช็ดหน้า แพ็คเท่าไหร่คะ แพ็คผ้าเช็ดหน้า
60
60 บาท โอ้ 60 บาทนะคะ แพ็คละ 60 บาทจ้า ผ้าเช็ดหน้านะคะ ของเยอะเลยค่ะ ของไม่แพงนะคะ พี่น้อง มีทุกอย่างเลยจ้า เนี่ยค่ะ ผ้าห่มเป็นไอ้นู้นไอ้นี้นะคะ มีทุกอย่างค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ มีหลายสีนะคะ เนี่ยค่ะ ไปค่ะ น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมพ่อค้าก็เนี่ยค่ะ แม่ค้าก็เอาของมาตากนะคะ เอามาตากกันค่ะ ค่ะพี่น้อง <laughs> น้ำท่วมเปียกหมด น้ำท่วมโรงเกลือนะคะ น้ำท่วมโรงเกลือค่ะ รถไฟออกจากกัมพูชานะคะ นู่นนะคะพี่น้อง รถไฟนะคะ รถไฟกำลังออกจากกัมพูชานะคะ นู่นนะคะ นู่นนะคะ ออกจากกัมพูชาเข้ากรุงเทพนะคะ พี่น้อง นู่นนะคะ คนก็ขึ้นกันเต็มนะคะ รถไฟนะคะ พี่น้อง รถไฟนะคะ รถไฟค่ะ โอเคค่ะ